สวัสดีค่ะมาพบกับรายการมาดามตามมาแซวมาดูกันว่าวันนี้มาดามจะพาไปแซวดาราคนไหนในวงการบันเทิงพร้อมกับเคลียร์ประเด็นดราม่าทุกประเด็นกันเลยละค่ะวันนี้จะเป็นใครเราไปชมกันเลยค่ะมาเริ่มต้นกันที่สาวนาฟ ฉัฐนันท์หลานสาวของแพทณปภานั่นเองค่ะที่หลายคนเนี่ยทำเอาฟินกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่มีภาพสาวน้ำและหนุ่มอาร์ตพศุตม์เนี่ยถ่ายคู่กันนั่นเองแถมยังมีโผล่ร่วมงานกันอีกด้วยงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาหลายคนเนี่ยฟินกันสุดๆเลยทีเดียวค่ะต่างจับตามองว่าคู่นี้เนี่ยยังไงกันแน่ด้วยความที่สาวนับเองเนี่ยเคยเจอหนุ่มอาร์ตพศุตม์เนี่ยตอนอายุสิบขวบเท่านั้นเองและคิดว่าพี่อาร์ตเนี่ยคือหล่อมากๆอนาคตเนี่ยต้องมีแฟนเป็นพี่อาร์ตเท่านั้นหรือแบบพี่อาร์ตเท่านั้นนั่นเองค่ะไปฟังจากปากเจ้าตัวกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าเรื่องอายุเนี่ยติดหรือไม่ติดยังไงบ้างเพราะเจ้าตัวกับหนุ่มอาร์ตเนี่ยอายุห่างกันมากๆเลยทีเดียวค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
ที่เขาให้สัมภาษณ์โนล่าสุดบอกว่าหนูไม่เอาเขาเพราะว่าหนูเพิ่งยี่สิบสี่แต่เขาสี่สิบสอง เอาจริงๆหนูไม่ติด แล้วเมื่อกี้เขาเห็นเราเขาก็ตกใจเราเห็นเขาเราก็ตกใจเออไม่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  ไม่ไม่ได้คุย อาจจะมี ดี เอ็ม แบบนิดนึงอะไรอย่างนี้ ก็เลย ได้ไปเจอกันซึ่งจริงๆอ่ะเคยไปเจอกันแล้วตอนที่นับอ่ะสิบขวบสิบขวบสิบขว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 บ
อะไรครับเนี่ย
แล้วคือตอนเราสิบขวบอ่ะเราก็คิดตอนนั้นเลยว่าแบบพี่อาร์ตแม่งหล่อมากว่ะอนาคตต้องมีแฟนเป็นพี่อาร์ตมันจะแบบ แล้วอะไรรู้ป่ะพี่คือแบบราหูย้ายแล้วพอราหูย้ายปุ๊บหนูได้ไปต่างประเทศปั๊บ หนูเจอพี่อาร์ตปุ๊บหนูแบบเฮ้ยอะไรมันจะแบบเหมาะเจาะขนาดนั้น
อ่าแล้วรวมไปถึงนะคะหนุ่มอาร์ตพศุตม์เนี่ยก็ยังได้เผยว่าใครเป็นแฟนเจ้าตัวเนี่ยต้องทำการบ้านเก่งด้วยงานนี้ทางด้านสาวนับเนี่ยก็เลยฝากบอกว่าไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเองหน่อยดีกว่าค่ะ
หนูยิ่งกว่าเก่งอีกเพราะว่าหนูเรียนรู้มาหมดแล้ว หนูมาถึงอายุหนูจะน้อยแต่หนูเรียนรู้มาหมดแล้วหนูก็คือเชิด
อะไรครับเนี่ย
แล้วมาส่งท้ายกันที่คำถามสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะถ้าหากว่าหนุ่มอาร์ตเนี่ยมีคนคุยอยู่แล้วจะรอได้หรือเปล่าอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
ถ้าสมมติว่าเขามีคนคุยหรือเขามีแฟน คือหนูไม่ติดหนูรอได้ ก็ได้ไม่ติดเพราะหนูก็ไม่ได้มีใครก็สามารถรอได้
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับคนในวงการบันเทิงมักจะมีความปล่อยโป๊ะปล่อยความฮาความน่ารักกลางวงสัมภาษณ์อยู่บ่อยๆแม้จะมีกระแสดราม่าก็พร้อมที่จะออกมาเคลียร์กระแสดราม่าทุกประเด็นแบบให้ทุกคนเนี่ยหายสงสัยกันเลยละค่ะส่วน
อะไรครับเนี่ย
อี พี หน้านั้นมาดามจะพาไปแซวดาราคนไหนในวงการบันเทิงพร้อมกับเคลียร์ประเด็นดราม่าทุกประเด็นรอชมรอรุ้นติดตามใน อี พี หน้าได้เลยค่ะ